กับร้านคุณเธอนะครับ อี พี หนึ่งเราจะ vlog ในการ ไลฟ์สไตล์ในการทำอาหารในแต่ละวันของร้านคุณเธอกันนะว่าเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันแล้วแต่ละวันเนี่ยร้านอาหารอย่างเราเนี่ยต้องทำอะไรต้องพบเจอกับอะไรบ้างนะครับก็วันนี้เปิดตัวเมนูใหม่หมูกรอบ เนาะก็ เคยทำแต่ก็ไม่ได้ทำบ่อยมากนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะก็งมๆเอาเนาะเพราะว่าเมนูหมูกรอบมันค่อนข้างที่จะทำยากและเสียเวลานะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เอาเข้าแล้วอย่างหนึ่งอะผมอยู่อุตรดิตถ์ อ่าเขาเรียกว่าไง มันขายแพงไม่ค่อยได้ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เอามานะครับ ก็เลยขายแต่เมนูหลักๆไปแต่ตอนนี้เริ่มขยับขยายละอะอยากจะมีหมูกรอบติดร้านละนะครับก็เริ่มเลยนะวันนี้ห้าโลเดี๋ยวค่อยๆทำกันไปนะครับแล้วก็ส่วนด้านอื่น ก็จัดครัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วจะมีเปิดรับออเดอร์ในแก๊ปนะครับมีอะไรซื้อของเสร็จแล้วตอนนี้ก็นั่งเตรียมของเตรียมอะไรกันนะครับหมดทุกอย่างละก็เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มนะครับสักสามสิบนาทีหรือลองดูหนังจิ้มหนังเอา ว่ามันจริงๆนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ หนัก ตัวชั้นไขมันต้องเยอะกว่านี้แต่มันแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ ชอบไขมันน้อยส่วนตัวผมมาชอบไขมันน้อยนะขนาดชอบน้อยนะนี่ยังอ้วนตุ๊บเลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปต้มนะครับเราตั้งน้ำแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปต้มกันนี่ผมจะหั่นชิ้นให้มันพอดีแบบ พอดีกับหม้อทอดด้วยเนาะเพราะว่าเราใช้การอบให้มันแห้งโดยการใช้หม้อทอดนะครับ ก็หั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีพอดีอย่างนี้เอาใช้ง่ายนะครับหยิบออกมาทอดทอดไปอย่างเงี้ยใช้ง่ายนะครับหั่นชิ้นให้มันพอดี ปึ๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลงหม้อทอดตรงน้ำต้มต้มกันนะครับเราก็ตั้งน้ำนะครับให้มันพอเดือดแล้วใส่ต้มลงไปเลยไม่ต้องใส่เกลือใส่อะไรนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาเกลือทาหนังอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเค็มจนเกินไปหมูกรอบเนี่ยเราต้องเอามาปรุงรสชาติอะไรอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาความเค็มจากตอน แช่น้ำส้มสายชูนั่นเองเดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟแรงขึ้นมานิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะจับเวลาสามสิบนาทีกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีต่อไป เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศร้านกันก่อน ถือว่าเป็น อี พี แรกเลยแนะนำร้านคุณเธอกันไปเลยนะก็ ร้านคุณเธอก็จะเป็นร้านแบบสไตล์ ประมาณเนี้ยเล็กๆกลางๆไม่ได้ใหญ่มากนะครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าโต๊ะ นะครับแต่ก่อนมีประมาณสิบกว่าโต๊ะเลยนะนั่งตรงนี้เต็มเลยนะครับมัน มันขยับขยายไปไม่ค่อยได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รู้กันดีเลยนะถ้าบางคนคุ้นหน้าคุ้นตาผมเนี่ยเขาจะเรียกผมว่าเชฟกระทะเหล็กจริงๆไม่ได้ไปออกรายการเชฟกระทะเหล็กอะไรนะแต่ผมขายกระทะเหล็กที่เอามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เนี่ยครับอีกหนึ่งอาชีพคือการแพ็คกระทะเหล็กขายนะครับเป็นขายกระทะเหล็กเขาเนี่ยครับกระทะเหล็กของเรามันเป็นยังไงเนี่ยเป็นอย่างนี้พี่นี่ นะครับครับเป็นอย่างนี้เป็นกระทะเหล็กที่ใช้ในครัวนะครับหรือในครัวเรือนทั่วไปปกติเลยครับพี่อ่านะครับ เมนูอาหารมันก็ ทั่วๆไปแล้วพี่แต่สไตล์รสชาติของผมเนี่ยครับถ้าเกิดใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะผมจะ เน้นชูรส <laughs> นะแต่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกพี่มันก็เป็นเครื่องปรุงอาหารเนาะแต่เราใช้ของดีทุกอย่างนะครับมีแบบเขาเรียกว่ามีออ ยอมีทุกอย่างนะครับมีจดแจ้งทุกอย่างหมดเลยอาหารก็เป็นเมนูหลักๆเลยนะก็จะเป็นเมนูที่ผมคิดเองนะครับเขาเรียกว่าเมนูฟิวชั่นเนาะก็เป็นคิดเองซะส่วนใหญ่แล้วก็อาหารจะออกไปทางรสชาติแบบที่มันเขาเรียกว่าไงนะจัดจ้านหน่อยเผ็ดๆหน่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูตอนเข้าครัวเข้าอะไรกันนะว่ามันจะมันแค่ไหนนะในแต่ละวันโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดยอดบอกเลยว่าใครที่จะทำงานในครัวหรือแบบอยากเปิดร้านอาหารลองดูนะลองดูว่าจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างครับ หลังพอต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาบั้งนะครับบั้งก็ ประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะเนี่ยกะเอา เนี่ยหนึ่งนิ้ว สองนิ้วก็ได้แล้วแล้วแต่ว่าเราจะชอบหนังหนังใหญ่หรือหนังแบบ ถ้าถ้าเราบั้งสองนิ้วเนี้ยก็จะได้หนังใหญ่ๆเราก็บั้งประมาณนี้หนึ่งนิ้วเนาะ ประมาณนี้ครับ ก็บั้งลึกหน่อยนะครับให้ถึงชั้นชั้นในมันประมาณนี้ ประมาณนี้ไปเรื่อยๆ สูตรนี้ก็จะเป็นใช้เตาอบนะครับ ใช้หม้ออบหม้อหม้ออบลมร้อน นะครับหั่นประมาณนี้ถึงประมาณนี้เห็นไหมครับ ใครจะทำนี่งอก็ได้นะ วางถึงไว้ ตัดนมมันออก จริงๆเขาจะเลือกส่วนเขา ก็จะมีการแต่งนะครับแต่ง หั่นเบี้ยวบ้างตรงบ้างนะ <laughs> ต้องบอกเลยว่า เป็น ไม่กี่ครั้งละกันที่ทำหมูกรอบเนาะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าในร้านแบบ ไม่มีเมนูหมูกรอบเลย ก็แทบจะมาฝึกเรียนรู้แต่รู้วิธีทำหมดเลยนะพี่รู้วิธีการทำรู้วิธีเก็บรู้วิธีทุกอย่างหมดเลย จะแต่แค่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ทำมากกว่า ตอนนี้พอเรามีโอกาสแล้วก็รีบครับ รีบจัดเลยรีบคว้ารีบทำนะครับ โอกาสเวลามันเริ่มเข้ามาถึงเราต้องรีบทำครับ ทุกๆอย่างครับ หนังเนี่ยพอเราต้มนะจริงๆเนี่ยเรา เราลองเอาส้อมนะครับบางทีอาจจะไม่ต้มไปถึงสามสิบนาทีหรอก ลองเอาส้อมเนี่ยจิ้มดูแค่กดเบาๆเนี่ยถ้ามันเริ่มเข้าก็ถือว่าได้แล้วเนี่ยเบาๆนะ แต่สูตรนี้เราจะไม่จิ้มนะครับเราจะไม่จิ้มหนังเพราะเราบั้งแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันมีหลายสูตรครับมันไม่จำเป็นที่ต้องจิ้มหนังก็ได้ มีแบบหลายสูตรมากเลย บางคน ไม่ต้มก็ยังมีนะครับบางสูตรเนี่ยไม่ต้มก็มีเดี๋ยวนี้โหหลายสูตรหลายวิธีหลายแนวทางมากในการทำนะ เนี่ยมันไม่สวยเนี่ยนะ ครับจริงๆก็ต้องแต่งนะ บางทีชิ้นมันไม่สวยเนี่ย ก็ต้องให้มันเป็นหมูกรอบเนี่ยความสำคัญคือเรื่องชิ้นต้องสวยด้วย ต้องแต่ง หมูกรอบถึงมันถึงแพงอะพี่จริงๆอะกว่าจะทำออกมาได้แต่ละแต่ละนั่นนะโหหลายขั้นตอน สิบโลนี่น่าจะทำเสร็จน่าจะเหลืออยู่แค่ประมาณครึ่งเดียวนะครับ ถ้าหมูสิบโลเห็นเขาทำกันนะก็จะเหลืออยู่ประมาณราวๆห้าถึงหกโล นะครับยิ่งอบหลายรอบยิ่งอะไรก็ยิ่งไปอีกนะครับ ไม่แปลกใจที่มันจะแบบขายกันโลละเจ็ดแปดร้อยนะพี่ยอมยอมเสียตังค์ซื้อเถอะอย่าทำเลย ถ้าผมเป็นไปได้ผมก็ซื้ออยากซื้อเขาเหมือนมาทำเหมือนกัน นะ แบบนี้นะครับเรียบร้อยหมดละแล้วเดี๋ยวเราจะไป แช่น้ำส้มสายชูแล้วน้ำเกลือแล้วก็เกลือนิดหน่อย ผมเทน้ำส้มสายชูแล้วนะหมดละเกือบหมดขวดแล้วก็เกลือ เกลือก็โรยๆไปอย่าไปใส่เยอะพี่มันเค็ม เราแต่จริงๆตามหลักเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาไอ้หมูกรอบเนี่ยไปทำอะไร ถ้าเกิดเอาไปกินเล่นก็ควรมีความเค็มนิดๆแต่ถ้าเกิดเราไปทำกับข้าวอย่างเงี้ย ไม่ต้องเน้นเค็มนะเพราะว่าเดี๋ยวเราปรุงอยู่แล้วนะเราก็จะนี่คว่ำ หมูลงอย่างนี้นะครับ ความลงให้ทั่วๆก็ไม่ต้องซีเรียสมันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา อะไรกดอย่างนี้ไว้นะเพราะว่ามันจะมีส่วนหนังที่มันแบบไม่โดนหรือเราจะถูถูถูก่อนก็ได้ถูถูถูอย่างนี้ไว้ นะครับเดี๋ยวมันซึมเข้าไปนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ น้ำส้มสายชูผสมเกลือ ถู ถู แล้วก็ระหว่างที่ผมทำออเดอร์ทำหมูกรอบนะไปมาดู ก็จะมีออเดอร์ในครัวนี้นะครับ ก็อย่างเมนูนี้ก็ผัดกะเพรา นะครับ ผมก็จะปรุง base น้ำซอสไว้แล้วนะครับใครก็สามารถผัดได้เนาะปรุง base น้ำซอสไว้แล้วก็เป็นน้ำซอสปั่นปรุงรสเดี๋ยวผมมาสอนให้แบบอย่างละเอียดเลยนะครับ หมูใส่เท่าไหร่แล้วก็ใส่น้ำซอสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายง่ายใครผัดก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ ใช้หม้ออบลมร้อนหรือใครจะไปตากแดดก็ได้ถ้าเกิดตากแดดเนี่ยก็ต้องหาแดดที่มันแรงๆหน่อยนะครับถ้าหม้ออบลมร้อนก็จะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ อ่าสองร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้แล้วก็เพิ่มระยะเวลาเอานะครับสามสิบนาทีสี่สิบนาที เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดูดูนะครับว่าหนังหมูควรได้แบบไหนนะครับหนังหมูมันจะต้องสีแบบมันๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็จะต้องแบบแห้งๆนะครับมันจะฟูกรอบถ้าเกิดไม่แห้งหรือมีไขมันอย่างเงี้ยมันจะไม่ฟูไม่กรอบนะครับมันจะเหนียวนั่นเองนะครับปัญหานะครับขั้นตอนสำคัญที่สุดของการทำหมูกรอบเนี่ยคือการตากให้มันแห้งยิ่งแห้งเท่าไหร่นะครับมันจะยิ่งฟูนะอันนี้ลอง ลองหาอ่าเขาเรียกว่าในกลุ่มหรืออะไรแบบนี้ดูนะเพราะว่าผมก็ไปศึกษามาเมืองมาเหมือนกันนะครับยิ่งแห้งอ่ะมันจะยิ่งฟูคล้ายๆหลักการง่ายๆเหมือน หนังอะไรเขาเรียกว่าอะไรแคบหมูวะพี่แคบหมูพอเวลาเราเจียวเวลาอะไรเรารีดน้ำมันออกแล้วมันจะแห้งเงี้ยมันก็จะฟูขึ้นมานะครับก็ผมอบประมาณนี้นะครับใส่ประมาณสามชิ้นอย่างนี้นะให้ดูกันนะประมาณสามชิ้นอย่างนี้แล้วก็ขับลุยอบ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมจะใช้ไฟแรงแล้วก็คว่ำลงนะแล้วก็ทอดนะครับ นี่ มันก็จะได้หนังฟูๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ มันก็ผมทำสูตรแบบเขาเรียกว่าไงหนังไม่ฟูมากนะผมจะไม่ให้มันฟูมากนะครับผมจะให้มันแบบพอให้มันรู้สึกแข็งอะไรเขาเรียกว่าให้มันพอรู้สึกว่ามันเป็นหมูกรอบอะให้มันกรอบแค่นั้นเองนะครับไม่ไม่เอาฟูแบบฟูฟ่อนจนเกินไปนะใช้ไฟค่อนข้างกลางไปทางแรงนะครับอุณหภูมิน้ำมันสูงหน่อยนะ ไอ้ตรงเนื้อมันเนี่ยมันสุกอยู่แล้วครับเราแค่แต่งสีให้มันสวยแค่นั้นเองนะครับที่สำคัญเนี่ยคือเราทำหนังให้มันกรอบครับ ที่สำคัญเนี่ยคือตัวตัวทอดนะเราต้องทอดหนังให้มันกรอบ แบบนี้ครับ ถามว่าเราจะดูตรงไหนว่ามันได้แล้วหรือยังหรือหนังมันพองพอที่แบบเราจะหยุดทอดหรือยังเนี่ยตามใจชอบเราเลยความสีความเข้มนะครับถามว่าถ้าเกิดมันขึ้นพองแบบนี้คือมันกรอบแน่นอนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันกรอบแน่นอนแล้วแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกแบบให้ดูนะก่อน อันนี้คือหมูที่เรา อ่าอบเรียบร้อยแล้วดูจำจำสีหนังไว้หนังก็จะเป็นอย่างนี้นะหนังจะเป็นอย่างนี้จะต้องแห้งอย่างนี้นะแล้วเราก็คว่ำลงแล้วก็จุ่มลงไป นะครับ จุ่มลงไปแบบนี้ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันปล่อยไปก่อนไฟเนี่ยอยู่จะอยู่ค่อนข้างที่จะไปทางกลางๆไปทางแรงจะไม่อ่อนนะครับอ่ะลองซูมดูไฟอ่าแบบนี้นะ อ่า เนี่ยครับทอดไปทักแค่ลงไปปุ๊บมันก็จะเริ่มพองนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแล้วก็จะพลิกให้ดูก่อนเลย เห็นไหมครับมันจะเริ่มฟูพองเป็นกากหมูละแบบนี้นะอ่า เราก็เลือกตามความชอบของเราได้เลยนะครับหลังจากทอดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้หนังหมูแบบนี้ เนี่ยครับหนังหมูแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปทอดอีกรอบหนึ่งตอนไฟแรงนะครับ ถ้าเราทอดไม่สำเร็จเนี่ยมันจะเสียงมันจะไม่เนี่ย มันจะไม่ได้ยินเสียงกรอบนะ ตรงเนื้อมันเนี่ยเราค่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยพลิกด้านมันเดี๋ยวสีมันก็จะสวยนะครับเพราะว่าตัวเนื้อมันเนี่ยมันถูกต้มนะครับแล้วก็ อบจนมันสุกอยู่แล้ว เราจะเน้นที่หนังมันอย่างเดียวเลยหมูกรอบเนี่ยจะเน้นที่หนังมันเห็นไหม ไปเรื่อยๆนะครับจนมันจะฟูฟ่อนเลยนะครับให้มันฟูให้มันกรอบของมันนะถ้ามันยังไม่กรอบกรอบก็ลงไปทอดก่อนให้มันกรอบครับ หรือจะตวัดน้ำมันใส่ก็ได้อย่างนี้